สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfectcar ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เบียร์จะพามาดูรีวิวในส่วนของตัวรถเก๋ง Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะสำหรับคันนี้ รถเป็นปี สองพันสิบสอง นะ แต่ก่อนจะไปรับชมรีวิวรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เบียร์เอารถสวยๆเข้ามานำเสนอให้ดูนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่า สเปคแล้วก็ราคาเนี่ยใครได้ไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก อี ราคาอยู่แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะสำหรับรถปี สองพันสิบสอง ด้านหน้าไฟหน้าแบบ multi-reflector เป็นฮาโลเจนนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ด้านล่างนี่มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะตัดกับสีดำค่อนข้างที่จะแลดูแล้วสวยงามมากเลยทีเดียวสำหรับโฉมนี้ค่ะ สภาพสีคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากเป็นสีดำแต่ว่ารอยขนแมวนี่น้อยมากๆเลยสำหรับตัว หนึ่งจุดหก อี คันนี้ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ด้านข้างเป็นล้อแม็กมาจากโรงงานนะ เดี๋ยวไปเช็คให้ว่าตัวล้อของเขาเนี่ยขอบเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ขอบเป็นขอบ สิบห้า นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า ระบบช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบเบรก เอ บี เอส ใส่เข้ามาให้ด้วยค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้ค่ะ แล้วก็ด้านบนมีคิ้วขอบโครเมียมมาให้ด้วย รับกับในส่วนของตัว ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีคาดคิ้วโครเมียมมาให้ มันจะเสริมในเรื่องของการมีมิติด้านข้างตัวรถนั่นเอง ตัวนี้นะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวเบียร์พามาดูด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้ไฟท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเหลี่ยมเพชรนะ ในส่วนของตัวไฟท้ายของเขาแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก อี มีติดแก๊สเป็น ซี เอ็น จี มาให้จากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าปลอดภัยแล้วก็ประหยัดแน่นอนสำหรับสายประหยัดนี่ชื่นชอบในเรื่องของการใช้แก๊สเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยนะคะเป็น ซี เอ็น จี แท้จากโรงงานค่ะด้านหลังเซ็นเซอร์มีมาให้ค่ะ สอง จุด แล้วก็ไฟตัดหมอกหลังมีมาให้ค่ะ สปอยเลอร์หลังมีมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ระบบไล่ฝ้าหลังก็มีมาเช่นกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของตัว หนึ่งจุดหก จี คันนี้ค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพไม่ได้แพ้ภายนอกเลยภายในนี้ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลย เจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีค่อนข้างดีเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัวตัวเบาะหนังของเขาก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ไม่มีตัวที่ชำรุดเลยนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยนะ เบาะหนังยังแน่นๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในสีเบจออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะดูกว้างขวางน่าใช้ค่ะ แล้วก็สบายตาด้วยแล้วตัวคอนโซลเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับสีเบจในส่วนของตัววิทยุของเขาเนี่ยรองรับในส่วนของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่า เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ได้ค่ะ ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เนี่ยมีตัวปรับอุณหภูมิให้มีตัวปรับแรงลม แล้วก็มีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวแอร์ของเขา ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้แล้วก็มีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตไว้ให้สำหรับเร่งแซงด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็ยังสามารถปรับระดับได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ออกพวงมาลัยออกแบบมาเป็นสี่ก้านนะคะ ดูค่อนข้างที่จะน่าใช้มากๆสำหรับใครที่หารถไว้ใช้งานราคา สองแสน กว่าบาท เบียร์บอกได้เลยว่าตัว หนึ่งจุดหก อี คันนี้นะคะ เหมาะสำหรับการใช้งาน ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของความประหยัดด้วยนะ ตัวนี้ ระบบปัดน้ำฝนตั้งหน่วงความเร็วได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกเนี่ยขึ้นลงแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ แต่จะเป็นวันทัชเฉพาะฝั่งคนขับด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวปรับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้าเช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้ มาตรวัดออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะแลดูแล้วก็สบายตาค่ะ เข็มขัดนิรภัยดึงกลับเองได้แบบผ่อนแรงค่ะ รุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองหลังเนี่ยตัดลดแสงได้แบบแมนนวลนะคะ ดึงตรงนี้ลงมานะ อ่ะม่านบังแดดมีกระจกส่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเนี่ยยังใช้งานได้ปกติทุกจุดนะคะ ตัวไฟยังใช้งานได้ทุกดวงนะ สภาพค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยสำหรับตัวนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าในส่วนของตัวใครได้ไปเนี่ยคันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมส่วนลดของเราอีกนะ เรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องก่อน และเดี๋ยวเบียร์จะสรุปให้ว่าตัวนี้ลดเพิ่มเติมได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องก่อนค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เป็นรุ่น E นะคะ ราคาอยู่แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ห้องเครื่อง firm ให้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆสำหรับคันนี้ ด้านในนะคะน็อตฝากระโปรงยังเดิมๆทุกอย่างมาจากโรงงานอยู่ค่ะ คันหน้ายังเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะ รถปี สองพันสิบสอง แต่ว่ารอยมาร์กสีจาก คิว ซี ยังอยู่อยู่นะคะสำหรับคันนี้ ห้องเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆมาจากโรงงานทุกจุดโครงสร้างหลักเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ รวมไปถึงในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนด้านบนก็ยังมาจากโรงงานสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะคะ แล้วก็สภาพยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆ เพราะว่าที่ Perfectcar ของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไฟไหม้กับกอไม้เราไม่เอามาขายนะคะ วันนี้เรา firm ให้ว่าคันนี้สภาพเดิมๆมากค่ะ ไม่มีเรื่องเรื่องของอุบัติเหตุแน่นอน เดี๋ยวเบียร์พาไปดูในส่วนของตัวราคาแล้วก็โปรโมชั่นค่ะ โอเคค่ะ มาสรุปราคาของตัวเจ้า Toyota Altis คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะอ่าเป็นปี สองพันสิบสอง นะ รถเป็นตัว E ราคาอยู่แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นจากเรานะคะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์จองเท่าไหร่นะคะ คุณรับส่วนลดคืนไปเลย สิบ เท่า คันนี้เบียร์เปิดจองสูงสุดถึง สองพัน บาท คุณรับทันทีค่ะ ส่วนลด สองหมื่น บาทจาก Perfectcar ของเราและที่สำคัญออกรถเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อย บาทฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการต่างๆนะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วย หนึ่ง ปีเต็มๆเลย รวมไปถึงในส่วนของรับประกันให้สูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เราก็มีให้วันรับรถเนี่ยเรายังมีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะใครที่อยากจะเดินทางมาดูรถค่ะ ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด นะคะ สามารถเดินทางมาได้ทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะคะสำหรับร้านของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ใครไม่สะดวกมาโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเราได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ดูคลิปเบียร์อยู่รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถดีๆ รถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ เข้ามานำเสนอให้ดูค่ะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่พร้อมรถสวยๆ แล้วก็ Perfectcar อีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ